มาพูดถึงสิทธิเรื่องที่ดินทำกินกันบ้าง หลังจากที่มีการเดินทางเรื่องของคทช.มาอย่างยาวนานนะฮะสำนักงานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติหรือว่าสคทช.เองนะครับมีเรื่องของการเตรียมมอบหนังสืออนุญาตที่ดินทำกินให้ในคทช.ประชาชนที่ครอบคลุมในคราวนี้ หนึ่งจุดสามแปด ล้านคนครับ กว่าล้านสามครอบครัวนะครับที่จะได้ผลประโยชน์ในครั้งนี้ ซึ่งคุณระวีวรรณภูริเดชนะครับผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติหรือว่าสคทช.ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่า ได้ขับเคลื่อนนโยบายเรื่องของจัดสรรที่ดินทำกินให้กับชุมชนในรูปแบบแปลงรวม โดยไม่ให้กรรมสิทธิ์แต่อนุญาตให้เข้าทำกินได้นะครับเป็นที่ดินของรัฐหรือกลุ่มชุมชนตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขที่คทช.กำหนด ในพื้นที่ทั้งหมดนี้เนี่ยสามารถประกอบที่ดินทำกิน และได้ประโยชน์กว่า หนึ่งจุดสามแปด ล้านไร่นะครับซึ่งมอบหนังสือเข้าอนุญาตให้ทำประโยชน์ในเขตป่าสงวนแห่งชาติให้กับผู้ว่าราชการเป็นผู้ดำเนินการพัฒนาพื้นที่ประกอบอาชีพตามศักยภาพ มีเป้าหมายทั้งหมดนะครับ ห้าสิบ จังหวัด สองร้อยสิบสอง พื้นที่รวมกว่า หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นแปดร้อยสี่สิบแปด ไร่ ประกอบด้วยภาคเหนือนะครับ หกสิบสี่ พื้นที่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สิบสี่ จังหวัด สี่สิบสอง พื้นที่ ภาคกลาง สิบเจ็ด จังหวัด หกสิบสอง พื้นที่ ภาคใต้ สิบเอ็ด จังหวัด รวมกว่า สี่สิบสี่ พื้นที่ครับ
ครับผมจะเห็นได้ชัดเลยนะฮะว่าในพื้นที่ของภาคเหนือเนี่ยจะเยอะนะเพราะว่ามีพื้นที่ป่าสงวนเยอะนะฮะซึ่งการมอบหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์หรือว่าที่อยู่อาศัยในเขตป่าสงวนแห่งชาตินะครับอ่าเขาบอกว่าการคาดการณ์เนี่ยจะดำเนินการในเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับคุณผู้ชมเดือนหน้าแล้วการมอบหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์หรือว่าอยู่อาศัยในเขตป่าสงวนแห่งชาติก็เป็นการมอบโอกาสการเข้าถึงที่ดินนะครับแล้วก็สิทธิประโยชน์ที่รัฐเองเนี่ยพึงจัดให้กับประชาชนสามารถประกอบอาชีพหรือว่าอยู่อาศัยในพื้นที่ได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้ตนเองและครอบครัวประชาชนนะครับ
เยอะเยอะเยอะ ครับ
ก็ในพื้นที่เนี่ยมีความรู้สึกนะฮะร่วมกันในการอนุรักษ์และหวงแหนแผ่นดินหรือผืนป่านะฮะคุณผู้ชมก็ถ้าคุณได้สิทธิประโยชน์แล้วอ่ะอันนี้คืออยากจะฝากไว้เลยนะฮะคือใช้พื้นที่ให้คุ้มค่าแล้วก็ดูแลทรัพยากรป่าไม้ให้ดี
ครับ อือฮึ